ขอนำเสนอเรื่อง คนขี้ลืม มีชายคนหนึ่งเป็นคนขี้ลืม ขี้ลืมจริงๆ เรื่องอะไรก็จำไม่ได้ ประเดี๋ยวประดาวก็ลืมไปจนหมด เขาจำอะไรไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย วันหนึ่ง ชายขี้ลืมคนนี้ถือมีดเข้าไปในป่า เพื่อจะไปตัดต้นไม้ เดินทางไปได้สักพักหนึ่ง ก็เกิดปวดอุจจาระ จึงเอามีดฟันติดกับต้นไม้ไว้ แล้วก็หาที่หลบไปถ่ายอุจจาระ พอถ่ายอุจจาระเสร็จแล้ว ก็เดินออกมา เห็นมีดเล่มหนึ่งอยู่ที่ต้นไม้ เขาลืมไปว่าเป็นมีดของตัวเอง เขาดีใจมาก จึงรีบวิ่งไปคว้ามีด แล้วก็มาถือไว้ จับมีดชูขึ้น พลางเต้นไปรอบๆ พลางเต้นไปรอบๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า เฮ้ วันนี้โชคดีแต่เช้าเลย มีดของใครกันวะเนี่ย ไม่รู้ ยังใหม่อยู่เลย ลับเอาไว้คมกริบทีเดียว เจ้าของมีดนี่แย่มาก ของดีๆอย่างนี้ มันลืมไว้ได้ยังไงวะ ไอ้คนไม่รู้จักรักษาของตัวเอง คนอย่างนี้มาทำมาหากินอะไร มีแต่จะล่มจม แล้วเขาก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปอีก แล้วก็ไปเหยียบอุจจาระของตนเอง ของตัวเองที่ถ่ายไว้เมื่อเช้า แล้วก็ลืมว่าเป็นของตัวเอง คนขี้ลืมคนนี้ก็จึงตะโกนด่าขึ้นไปอีกว่า ไอ้คนอุบาทว์เอ้ย มาถ่ายไว้ได้ ที่ทั้งป่ากว้างใหญ่ มาทำโสโครกทำไมวะเนี่ย ไอ้มนุษย์อัปปีเอ้ย เฮ้ย ข้าละก็เหยียบเข้าจนได้ ไปแล้ว ข้าเดินกลับบ้านไปดีกว่า ถึงจะเหยียบขี้วันนี้ แต่ข้าก็ได้มีดเล่มคมกลับบ้านแล้วเว้ย ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้มนุษย์พวกนี้ แล้วคุณล่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นคนขี้ลืมแบบนี้หรือเปล่า มักจะลืมได้ทุกอย่าง ฉะนั้นจงทำอะไรด้วยความมีสติเสมอ ถ้าหากเราเป็นคนขี้ลืม เราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง ฝากไว้ให้คิด